พี่แฟง พรุ่งนี้เห็นหน้าแต่งชุดอะไรดี
ไม่ได้เตรียมชุดอะไรมาก็อาจจะเป็นชุดธรรมดาเสื้อยืดกางเกงยีน ไม่ค่อยพร้อมอ่ะ
ไม่ค่อยพร้อมเลย
ใช่เพราะว่ามาไกลก็เลยไม่รู้จะเอาชุดอะไรมา
เนวพรุ่งนี้งานบวชน้องอ่ะมีชุดหรือยังเนี่ย
ยังเลยเสร็จงานก็มาเลยไม่ได้เตรียมอะไรเลย
อุ้ย
ของผู้ป่วยโรคเบาหวาน
เสื้อตัวนี้เลย
เฮ้ย
ว่าจะถามว่าพรุ่งนี้เนี่ยใส่ชุดอะไรมางานบวชไหน
อุ้ยยังไม่ได้ น่าจะชุดนี้แหละ
ชุดนี้เหรอ
หาไม่ได้
เบาเลย
แค่นี้พอแล้ว มาแมว พรุ่งนี้งานบวชอ่ะมีชุดยังเนี่ย
ไม่มีชุดเลยยังไม่ทันเลยเนี่ยงานยุ่งอยู่อ่ะ
ค้าง แล้วพรุ่งนี้งานบวชแล้วเนี่ยมีชุดปะเนี่ย
เนี่ยชุดนี้ธรรมดาธรรมดาไป
เอาจริงดิ
ก้อย พรุ่งนี้งานบวชไหนแต่งชุดอะไร
ยังไม่มีเลยเตรียมชุดไม่ทัน
นี่งานบวชนะ
เบา
มันนี้ ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรียวแรงเป้ารักลูกคอยนางพัดวีเอาใจไป เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาลูกกันไม่ได้ มาดับแรงกันเจ้าแววสาใจถึงคราวแล้วน้องต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบอง ปฏิบัติแบบองพระสงฆ์ไทยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำมาเดินตามธรรมะนะต้องลดละ จะข่าวครึกโครมอย่าได้ทำชั่วทำ
คนอุตรดิตถ์หน่อยแล้ว ใครที่หนีผัวมาเที่ยวขอเสียงหน่อย คืนนี้ขอให้ได้กลับไปนะครับ ไม่ว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่โสดในค่ำคืนนี้ มาสนุกกันกับเพลงนี้เลยครับ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ แต่มือคีย์บอร์ดยังไม่พร้อม เดินทางมาไกลนะครับมาจากพัทยาเลยเป็นเพื่อนของพ่อนาคนะครับรู้จักกันมา
ขอเวลา มือคีย์บอร์ดไปดื่มน้ำปัสสาวะแป๊บหนึ่งได้ไหม
ไปดื่มน้ำปัสสาวะอยู่ก็อันนี้ดีกว่าถ้าช่วงเวลานี้ก็ถ้า รอมือคีย์บอร์ดนะครับก็ขอ อวยพรให้กับพ่อนาคในค่ำคืนวันนี้นะครับเพื่อ จะได้เข้าอุปสมบทในร่มกาสาวพัสนะครับพวกเราเดินทางมาจากพัทยาเนี่ย ไกลแสนไกลขนาดไหนเราก็มาเพราะว่าเป็นเพื่อนที่เรารักใช่ไหมครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวคนอุตรดิตถ์ไว้หน่อยนะครับ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ ในค่ำคืนนี้ใครไม่ได้มากับแฟนขอเสียงหน่อยแล้ว หาเอาแถวๆนี้นะครับ <laughs> แก่หรือสาวก็เอาไปก่อนอย่าเลือก มาสนุกกันพร้อมหรือยังครับ อาจจะขัดจังหวะนิดนึงผมก็เลยพอดีแบบว่าเขาเล่าหรือให้ผมขึ้นมาร้องเพลงผมก็จัดให้นะครับเพื่อตามคำขอนะครับร้องเพราะหรือไม่เพราะก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะไปสนุกกันเลยครับ
แซ่บมากแม่ แซ่บมากแม่ อ๋อ
มาทำไมอายบ้านนาโนนน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่น่าไปกับนมเมืองหลวงยังทนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวผ้าไทยในเมื่อเดือนเก้าจะสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าจึงยืนเศร้าอาบอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วของฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันจะน่าสงสารเซนี่ก็ได้จะอ่อนทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ ตาแค่หลังใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืออยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่นึกถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
โอ้โห นี่แล้วเหลือไม้ลงก่อนนะคุณแม่ค่ะ
มาทำไมอายบ้านนานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา เอาวันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับนมเมืองหลวงทิ้งคนละข้างรังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวผ้าไทยในเมื่อเดือนเก้าจะสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าจึงยืนเศร้าอาบอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วของฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนาย
รถมอนิเตอร์กระเดื่องกองหน่อยรถมอนิเตอร์กระเดื่อง
จะน่าสงสาร จะนี่ก็รักจะโอยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาที่หลั่งใครก็รู้ ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย เคยอยู่ไปจะเป็นของฟรีกับใจสุดซึ้งที่นึกถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า เฮ้ยเก็บอาการหน่อยพ่อนาค
เอาอีกไหมเอาอีกไหม สนุกสนานกันต่อเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย ดีอะไรก็ดีเสียดายก็ดีที่มีไปแล้วถูกใจยังไงต้องแซวถึงมีไปแล้วก็อย่าเอาอย่าเคยก็ขอสักคำ ทำก็ทำตอนนั้นไม่มีแม่คงนั้นไปสุขอยู่ไหนก็ไม่เคยเจอ บ้านเป็นสังคมของใครเพียงใครออกใครถูกใจฉันนั้นเคยเสียดายถ้าไม่เคยเจอน่าจะเจอเธอก็นวลก็ตีตราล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 า เฮ้ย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 เพราะอะไรนะทางอายพายเด้งดึงนะ แกะยังคะ แกะยังคะ
จะได้เด้งกี่โมงนะ จะเด้งตอนไหน
จะเล่นตอนไหน จะเล่นได้ยัง
ถ้าลองอยากเด้ง
มองดวงชะได้คืออาจารย์ยันละบง โอ้โอ้ต้องไอ้ต้องละจะบังลองเล่นแต่ไม่เสียใจจงไว้ละมองเป็นของมันดูที่ดูอะไรเป็นแฟนโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ รับรู้กับวันแต่รอต้องวันห้าสัพเพรอไอโอนจะมาโอนโอนหายที่จะเปลี่ยนสับตะกบงนัสแสดง รู้กันในนี้ไม่เป็นประมาณแต่ออนสมอยเรียนแต่เด็กไปด้วยแม่เลยแม่ตาบอ
อะไรคะ ไหนรถมาหรือยัง
โทรมาแล้ว แสดงว่าพี่นิวช้าสุด
นอนหลับสบายไหมครับ
ได้ตัวคนช้า
ดวงจันทร์ในคืนราตรีเห็นดาวเรียบรีไม่คงต้องร้าวรานเดินไปกับใครบางอ่อนจะนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล
เอาไว้ยกมือมาฉันกำลังมองหากำลังมองหาคนไม่มือพอ ดูอย่างนี้ละใช่เลยโอ้มันไม่ใช่ใช่เลยนะแบบนี้
วัดโพธารามอยากจะมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ลมเย็นวิ่งเล่มาที่หน้า ไอ้คนนี้นะให้คนดบเธอแล้วก็ส่งมาเนื้อไทยเขาไม่ปัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปแล้วเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่เหลือไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวไหม พอไม่เชื่อและพอไม่ชมไม่ยังไม่รู้งมงายที่เขาเล่นว่ารักเป็นคารม ผู้ชายเขาจะหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอ เป็นกันยอมมา ผู้ชายและแอบมองน้องสาวเห็นเนื้อน้องสาวที่ทำให้เบาใจเสีย ไอ้เรามันเข้าไม่ปลามัน เรามันเข้าไม่ปลามันวางมีกีดยางไปลบจางกยา ดังพระจันทร์วันเพ็ญน้ำพร้อมเปล่งสีไอ้ก็ฝากหักน้องฝากไมตรีเพราะสงสารปราณีและเห็นใจ อาจากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหักให้สดใส หวังแต่น้องคนดีโปรดเห็นใจ หรือที่ว่ายากจน คนบอกมี ไอ้จะหาเงินละพอมาขอแต่งข้าต้องแพงไอ้พร้อมสิไปสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหักให้สดใส หวังจะน้องคนดีบทเห็นใจ หรือแต่ว่าอายากจนคนบอกมี ไอ้จะหาเงินพอ มาขอแต่ง ดอกแห่งไอ้พร้อมสิไปขอจะน้องคนดีตั้งแต่รอ น้องจะรอวันนั้น วันวิวาห์ ผมจะให้ด้วยกับแฟนนะ
ชีวิตได้แน่นหนา จงคุณค่าเสียงเพลงยอมนำฟังเราความหลังยังจำจะสู่ทนความเจ็บนำมาหลายปี เพื่อนเพลงต้องมายืนละเลงไล่ลำทำเพลงด้วยจังหวะดีๆอยากย้ายสายเอวก็มีสายที่พาทีนะทุกคนอื่นนะจ๊ะ โอ้ ไม่ยายไม่อม ไม่ยายไม่อม
อ๋อ
ไม่ยายไม่อม
เลือกซะด้วย
ถ้ายายแล้วจะอม ได้ตลอดมาวาสนามีน้อยน้อยตลอดมาคิดถึงน้องคอยเป็นเมียน้อยตลอดเวลา
เจ้ามีรักแต่ละยังไม่ลืมรักเก่าเขารักรักรักเก่าเองจำได้หรือเปล่าเมื่อเราจะรามกันละกันนั้นนะคุณจำได้ไหมช่วยเองจำมาบนวีแล้วไปบอก
เมียน้อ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 ยของเธอ
โอ้จูเฮซัง
ตัวจริง
ตัวเจ
ส่วนเราเธอตัวปลอม
โยมา
เธอก็จะยอม
1 2 3 4.
มันเหลือใครกันละน้อง
วันไหวไม่เคยลืมตัวเธอเป็นคนฉันเองตัวเธอจะลืมไม่เพลงมองแค่กับเป็นที่คอให้อยู่คุณสบายคุณกันได้ให้คุณพ่อให้เราคงได้ดีลุงจะพี่เข้ามาพนอลูกเราก็มานั่งนั่งเราวันทนมันที่กาเทียมพ่อนักคอไอ้เพลงนักคอนักคอไอ้เพลงนักคอนักคอไอ้เพลง
หากให้เธอมาเคียงและรวมหมอนนอนเตียงพี่คงสุขโข ถึงพี่จะหัวโตปอม จากประตูโกดน้องทั้งเย็นและเช้าไม่ห่างไปไหน วันทั้งวันคืนทั้งคืนพี่ไม่ยอมให้เนื้อหอมพัดพาจากพี่ไป
อกหักก็แล้วอย่ามาให้ละหัวใจ ลืมเนื้อ 40ยางแก้วแก้วสักนาที ผมเป็นมะพร้าวเนื้อตัดน้องเอ๋ยมาปาดเอาที่ตอน40โอ้ไม่แก้มสองหยิบ30เสียโซ
ที่กลางบ้านจัดงานโต๊ะจีนในท่านที่นาคาร สำราญจัดงานรวม
รักที่ต่อ ยอมรับ เวลา
40ยางแก้วแก้วสักนาที ผมเป็นมะพร้าวเนื้อตัดน้องเอ๋ยมาปาดเอาที่ตอน40โอ้ไม่แก้มสองหยิบ30เสียโซ
ที่กลางบ้านจัดงานโต๊ะจีนในท่านที่นาคาร สำราญจัดงานรวม
นอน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 เอาโทรศัพท์มานี่ไหม
ต้องมีคนช่วยจับ
เอาเน้นๆ
รองเท้ารองเท้าผ้ามา รองเท้าผ้าใหม่มาเลยจะตกแล้ว
ร้อนไปแล้วตะกี้นะ ไม่อีกอ่ะ ไม่อีกอ่ะ